สวัสดีครับ ถ่ายทอดสดครับ ขออนุญาตรีวิวสินค้านะครับ สินค้าทำขึ้นจากเหล็กแหนบนะครับ ชุบแข็ง ชุบแข็งจากบ่อเกลือนะครับ สันจะหนา 7 มิลเรียวปลายนะครับ ท้องกว้าง 2 นิ้วนะครับ โคมยาว 11 นิ้วครับ โคมจะยาว 11 นิ้วครับ ด้ามยาว 9 นิ้วนะครับ ตัวเลขสวยนะครับ มีฝักท่อ PVC หนึ่งอันนะครับ ครับ พกพาง่ายครับ ครับผมครับ ครับผม ปลอกสแตนเลสนะครับ ปลอกสแตนเลสไม่ขึ้นสนิมครับ ท่านใดสนใจติดตาม โทรมาสอบถามได้เลยครับ ไปไร่ไปสวน พกพาง่ายครับ เดินป่าท่องเที่ยวป่านะครับ มีลายให้สองข้างนะครับ สวยงาม มีฝัก จากท่อ PVC ให้นะครับ เจาะรูให้ รอยเชื่อนะครับ ท่านใดสนใจโทรมาสอบถามได้นะครับ สินค้ามีพร้อมส่งครับ ปลายจะแหลมนะครับ หลังจากฟันตอไม้นะครับ ผมยังอยู่เหมือนเดิมครับ ด้ามยาว 9 นิ้ว ปอกสแตนเลสสวยงามครับ ไม่ขึ้นสนิม สันจะหนา 7 มิลเดียวครับ ช่องกว้าง 2 นิ้วนะครับ ยาว 11 นิ้ว ครับ สนใจโทรมา สอบถามได้ครับ สินค้าพร้อมส่งครับ ขอบคุณครับ